เฮ้ยรอคนเข้ามาค่อยกรีดดีกว่า ผีอาซาอิ
เหนื่อยมากนะ เอาเพลงออกจากหัวไม่ได้
อุ้ยมีคนกดไลค์
โอ๊ย หนูเหนื่อยใจกับจารี่มาก
โอ้โห
ทุกคนมีเรื่อง
ใครเป็นคนทักเรื่องนี้ขึ้นมาแกที่ซ้ำ อ๋อคิดว่าอะไร
กรีดอะไรไม่มีอะไร ตั้งชื่อไลฟ์แบบ clickbait ไม่มีอะไร
อืม
ตกใจละสิ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่นี่ก็
โอ๊ย นอนเร็วจัง คือห้องเจลลี่เหมือนอยู่คนละโลกอะข้างนอกอะ
แก มันนัวจริง
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ไม่ไหวแล้ว เรื่องของเราหนูขอโทษ ขอโทษก็คือไม่มีอะไรค่ะทุกคน ก็คืออีกแป๊บเดียวต้องไปเรียนแล้ว แอะ ทุกคนเมื่อกี้ เมื่อกี้หนูมามาหอกับแม่ใช่ไหมแล้วแม่พูดว่า แม่พูดว่าคนคนแซวเธอกับเจลลี่เยอะแม่คิดว่าเธอสองคนเป็นเป็นแฟนกันหรือเปล่าอย่างเงี้ย คือขนาดแม่หนูอะยังแบบโดนสังคมมอมเมาเยาวชนมอมแมมอะไรสักอย่างคือแบบ ขนาด
งง
ขนาดท่านแม่ของหนูยังงง
อุ๊ยเผลอเรียกท่านแม่
อุ้ย อุ้ยเธอเรียก อุ้ย อุ้ย อุ้ยเผลอเรียกท่านแม่เดี๋ยวคนรู้แน่เลยว่า
เราเป็นเจ้าหญิงปลอมตัวมา มาซื้อไอโฟน กินซะ งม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 
แล้วฟันก็จะม่วง
งมงมงม
กดไลค์รัวๆ
เนี่ย
หนีวางมาเดหุย
เฮ้ย
หุย พูดไม่ได้ เดี๋ยวคนรู้
ได้เหรอคะ
ไม่ได้นะเดี๋ยวท่านพ่อเรา
อุ้ยหนูเรียกท่านพ่อ จะบ้า
เดี๋ยวท่านคุณย่าจะดุแน่เลยอุ้ย เราหลุด อุ้ย ทุกคนทำเป็นไม่ได้ยินได้ไหมคะ เหนื่อยอะ
งง
ทุกคนหนูมีเรียนตอนหนึ่งทุ่ม หนูจะรีบไลฟ์รีบไปนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ สาธุเก้าเก้า
ว่า ว่าอะไร
กดไล ค์รัวๆ หมาหม้อ
กดไลค์รัวๆอะไรอะไร อะไร นี่โอ้โหไอ้บ้าเอ้ย ว้า
ขอบคุณค่ะ 那个费呀，大จ้า
เดี๋ยวก่อน
เยาวชนมอมแมมมากตอนนี้
แต่เอมมี่มอมเมา
เยาวชน กดไลค์รัวๆ อุ้ย ตั้งแต่สเตชนียังไม่ได้มาไลฟ์เลยทุกคน
เหมือนกันฉันก็เพิ่งไลฟ์เมื่อกี้นี้
ไหนอะมีอะไรอยากพูด
ฉันร้องไห้ด้วยนะ
พูดไปหมดแล้ว ว้าย
อะไรอะ อะไรอะ
เดี๋ยวกดไลค์รัวๆเลย เดี๋ยวทุกคนกดไลค์รัวๆ
อยู่ได้ดู งมงมงม
ฟันดำแล้วขอโทษ
เนี่ย
ขอบคุณค่ะ
ทำไมไม่ว่ายังไง
อืม โอ้ยเอาเพลงตกหัวไม่ได้ <laughs> ไม่รู้หนูพูดไม่รู้เรื่องแล้วอ่ะ
เออทำไม ขายหล่อเหรอขายหล่อ เย้มาแล้วคลิปมาเนี่ย ฟิลเตอร์สีดำ
เออต้องเห็นเออโจนลอนดีนลิซ่าอัมสตรมาซิโนริตา
slow เออ señorita
ซรุมทร
ทำไมหน้าจอแกดับบ่อยจัง
แป๊บนึงนะ
แกเปิด เกิดได้ แกอยากกินสิ่งนี้ปะ
มองไม่เห็นอะชีสเหรอ
อืม
ที่เขาบอกว่าให้เด็กกินปะ
ฮะให้เด็กกินเหรอ
ไม่รู้เคยดูคลิปพี่เขาบอกว่าเด็กชอบกิน
ทำไมถึงให้เด็ก จริงเหรอเราก็เป็นเด็กนะ
มองหน้าฟังเสียงกันหรอ กินเลยเหรอ
ใช่มันกินได้เลย
น่าอ้วก
เอ้า
แกซื้อมาเหรอ
ฉันกินไปแล้วใช่อันหนึ่ง
แกไงคุณนะ
ดึง
ไม่เคยกินเลย
อันนี้มันเอามาปั้นด้วยด้วยไอเนี้ยมันคือเทียน ว้า
อ๋ออืม
ว
ขอบคุณค่ะ อันนี้
ซีดี
ซีดีร้องว่าอะไร ซีดี
ซีดีกันดี
<laughs> ต้องเพลงอะไรอะ
เอ้ยไมโครไมโครโฟนโอ้
โฟนโบ
โอ้
โอไปไปโฟนโอโอ
ไอโคไมโครโฟนโอ้ โอ้โอ้เย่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 
ขอบคุณค่ะ
เออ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 
ตบมือ เทียนไม่
แกเคยไลฟ์ที่บ้านมะ
มี เคย
หรอ
บ้านเรา
โอ้ what what what
อืม
แกะแล้วก็แกน่าจะลองกินกับอาไซ
อืม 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 กินหมดกี่โมง
กดไลค์
หลุดย้อง หลุดย้อง
คืออะไร
หลุดย้อง ไอ้กา
ไปอ่ะ
อะไรอะไรต่อนะ
อะไรนะมือ
ได้มาจ้าจ้า
มือเย็น รู้แค่จ้าจ้า
ขอบคุณค่ะ อะไรนะไฟหยุดเลยนะ
มาไปหยุดคืออะไร Fire boy Fire boy
อืม
อืม
คือหนูแค่พูดคำว่าบ้า ก็มันมีก็มีสมองไหลนะ
Sensitive sensitive
sensitive content คือหนูไม่คือหนูกับเจลลี่งงมากคือถ้าทุกคนอะย้อนไปดูวันเกิดเจลลี่ที่หนูแฮปใช่ปะ ปีแรกอะ
เออ
คือทุกคนอะจะยิ่งสมองไหลเว้ยคือแบบ
แต่ณเวลานั้นอะ
เหมือนสิอันนั้นมันชี้ทางชี้ชี้โพงให้กระลอกปะเนี่ย
กะล็อก แต่ว่าในเวลานั้นคือไม่มี
ในเวลานั้นไม่มีคนชี้เลยแล้วตอนนี้
ไม่มีคนชิมเลย
แล้วตอนนี้คือทุกคนสมองไหลกันหมดแล้วทุกคนช่วยด้วย รวมถึงแม่หนูด้วย แม่
งง
สังคมมอมเมาเกิน อืม
สาววายมอมแมม
พอ
คืออะไรมันติดคอหรือยังไง
กดไรรู้ด้วย
เดี๋ยวคนก็คิดว่า อ๋ออันนี้มันคือท่านี่หว่าใช่ปะ
ไม่รู้
ใช่ปะ
เพลงอะไรนะ
กดไลค์รัวๆ
ไม่ให้
ยาเรยาเรโอเซตูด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 ู
ดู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  มาดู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  ดูดู
ยาเรยาเร
โอ้ยอเลยยอเลย
โนโกเดนาราชิดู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 
ทุกวันนี้ก็ยังงงอยู่ว่าอยู่ดีทำไมสาววายแบบ อยู่ดีก็แบบเป็นอะไรคือเหมือนหรือมันมีแบบไวรัสสาววายปะที่แบบอยู่ดีทุกคนก็แบบ
เออ เออ จริง
อยู่ดีทุกคนก็สมองไหล
ตะโกนดัง
แจนเอ็มแจน
เนี่ย
น่ะอีกคนหนึ่งกูเมื่อกี้เพิ่งพูดไปเลย
เนี่ย
กินไหม
งงมาก
อร่อยนะ
เฮ้ยคืออะไรอ่ะ
คืออะไรอ่ะ
ลองกิน
Rocky Road ฮะ Rocky Road
Country Road
เฮ้นี่โฮ
กินนะ
กินได้นะ
น่าอัว
อร่อย มันเป็นมัชเมลโล่ช็อกโกแลต
กินเลยเหรอกัดเลยเหรอ
สักอย่าง
ไม่ใช่มันกินได้เลยเฮ้ยขอกินด้วยนะ
อุ้ย
เฮ้ยมันนิ่มมะ
ไม่มันมันเหมือน ข้าวพอง
อืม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 อร่อย
อืม อืมอร่อยมาก
คุณไปต่างประเทศมานี่
มันคือของอันนี้อะ
สนุกไหม
แต่ไม่รู้
อืมขอขอดูดิ
ร้อน
ไปด้วย
อืมอร่อยมากเลยอ่ะ
จริง
อืมอร่อยมากเติมน้ำตาลในเลือดสุดๆอุ้ย
อืม
ขอโทษค่ะ แต่ว่ากวาดห้องแล้วถูพื้นแล้วกินได้
กินพื้นเหรอ ทำไมอยู่ดีคนดูก็
สมองไหลไวรัส
อืมอร่อยอร่อย ขอบคุณค่ะ ขอขอเคี้ยวแป๊บนึงเดี๋ยวมันจะมีอะไรดูแบบ เงาใครแบบแบบเงามิชาค่ะเงามิชาเนาะ ขอบคุณป้ายไฟมาก ขอบคุณค่ะ คือแบบ มันจะมีช่วงที่แบบไม่ไหวแล้ว แต่พอเห็นป้ายไฟแล้วสายตาที่แบบทุกคนจ้องมาอย่างเงี้ย เรายิ้มอย่างงี้
เนี่ย
ก็เลยแบบ สู้ไว้อย่างงี้ ขอบคุณค่ะ
อืม
กดไลค์รัวๆ
ไม่อะไรกันจะหยุดแล้วไม่
เล็บม่วง ถูก ไม่ได้บูลลี่คือหนูขอบคุณไง อย่างน้อยก็รู้ว่ามีคน
แต่ว่าอยากชิมอ่ะ
จ้องมองเราอยู่
ชิมดิ หนูแค่เฝ้าดูตลอดเวลา
ไม่กล้ากัดเลยอะ
กัดเลย
มันกินได้มันกินได้เลย
ฉันกินแล้วไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
มันคือชีส ที่ฉันเคยไม่ชอบแต่ฉันไม่
เลยอยากแบ่งเพื่อน
อ๋อที่จะรีบแบ่งเพราะมันไม่อร่อย
ไม่หมายถึงว่าครั้งครั้ง
เพราะฉันน่ารู้ว่ามันไม่อร่อยแต่ฉันไม่ได้กินมานานแล้วฉันเลยอยากรู้มันรสชาติเป็นไง
สำหรับแกว่าอร่อยปะ
ได้อยู่ รสชาติเหมือนองุ่นเลย
ฮะองุ่นกี่โมง
<laughs> มันคือองุ่นในนี้
ไม่มีองุ่นด้วยซ้ำค่ะ
ได้อยู่
มองว่า
มันก็ไม่แย่ขนาดนั้นนี่
รสชาติเหมือนโยเกิร์ต
โยเกิร์ต
แล้วชิแล้วก็ชิมกันกับ
อะไรอ่ะ
งง
อร่อยอ่ะ โตโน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 โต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 
ไม่เห็นด้วยซ้ำไม่เห็นด้วยซ้ำ
อืม
หน่อย
โอ้ยเกือบพูด
งง
มนุษย์หิมะ
ไม่นะมันจะหนึ่งทุ่มแล้ว
ไม่ป้าไม่นะไม่ลุงไม่อา
ไม่นะทุกคนหนูจะต้องไปแล้ว
ตูดูดูดูตูดูดูดูตูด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 ูยาเรยาเร
ทำไมพี่สองคนถึงไลฟ์ด้วยกันตลอดเลยคะพี่ไม่มีห้องค่ะ
พี่ไม่มีลุยวุด
<laughs> พี่ไม่มีที่อยู่ค่ะ
ที่ไม่มีที่พักอยู่อาศัยค่ะ
แต่ว่า
พี่ไม่มี
<coughs> ขอบคุณค่ะ
อย่าต่อนะคะ พี่ไม่มี โอโจซามะ ดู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 
โอ้ยคือ คือพูดไม่รู้เรื่องอ่ะคือแบบ ไว้ไว้ อืม
ตูดูดูดูตูดูดูดูสลาม
อืม ซ้อมเสร็จมาใหม่ไหม <coughs> maybe นะคะ แต่ว่าถ้าแม่มารับก็น่าจะต้องรีบกลับเพราะว่า
อย่าเล่นของกิน
กินไม่ได้
ของกินกี่โมง
ส่วนของของกิน
<laughs> เอ้ยเอาไปจุดเทียน
ทำไมมีแต่คนถามคำถามแบบ ช่วยด้วย อ๋อ
โอ้โหเสียง
โอ้โห
โอ้ย โอ้ย
เหนื่อยเลย เฮ้ยออกไม่ได้ มี ว้า มัน ติสมอแต่
ยิ่งกว่าเดิม
เย้ก็ดู เออช่วยด้วย ช่วยด้วย
เหมือนยิ่งทำยิ่งแย่อะ
ยาเลยยาเลย ก็เอาแต่ใจเธอใกล้โทรมา แต่รักที่เพิ่งจบ
พี่เขินหรือเปล่าคะพี่ท้อค่ะ ศิลปินเลอะท้อ
ศิลปินท้อ
สาวไอซีศิลปินท้อ
รอยซินศิลปินทอได้ไงคิดได้ไง มันได้มันได้เฮ้ยแต่ซินดี้ตลกอะซินดี้ที่มายืนตรงกลางเรา
ทำถึง
ทำถึงจริงซินดี้เก่งอะ
คือหนึ่งทุ่มแล้วไง
เออหนูไม่อยากไปโรงเรียน
โน
นี่ก็คือลงไปหนึ่งชั้น
หนู
หนูไม่อยากไปโรงเรียน นี่สะอาดภายในพริบตา ควรแล้ว
ยัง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 
เห็นอะไรใช่อันนี้แหละอันนี้แหละอันนี้แหละ
อันไหน ไหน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 
นี่แหละอันนี้ฉัน
คือตอนเนี้ยพูดไม่รู้เรื่องเดี๋ยวไว้มาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าเลิกเร็วก็อาจจะมา แต่ว่าถ้าเลิกหลังสี่ทุ่มก็อาจจะไม่มานะคะทุกคน จะไปแล้วไปเรียนแล้วเราต้องเป็นเด็กดีของสังคม บ๊ายบายทุกคนขอบคุณค่ะมั่วมั่ว มั่ว มั่ว ไม่ได้ไม่พูดพูดอะไรไม่รู้เรื่องเลยวันนี้บ๊ายบายจุ๊บ
คืออะไร
เอาหัวใจเอาหัวใจ
แล้วฉัน
ไม่ใช่
งอไม่ได้
นิชา
มันเก่งอ่ะ
ฉันทำได้ทำได้
เออ
เออ
นี่แหละนี่แหละขอบคุณค่ะ บ๊ายบา
เก่งเกิน
อาริกาโตมาตาเน
ย อาริกาโต ขอบคุณของขวัญด้วยค่ะขอบคุณทุกคนที่มาดูนะคะจุ๊บๆ
ไอ อีจีนี่
บ๊ายบาย
สั่ง
สร้าง
เมียวอาริกาโต
เงี้ยอาริกาโต บ๊ายบาย จุ๊บๆ